คุณจะเข้าช่วงล่างได้แน่นขึ้น นิ่มขึ้น และความสามารถในการขับขี่ที่เรารู้สึกว่าเรามีอยู่แล้วนั่นนะคุณจะได้รับรู้ความประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ดียิ่งกว่าที่เคยสัมผัสมาครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มจักรินทร์พิสกุลเครือข่ายคนรักรถเชียงรายครับ และก็ร้านโมบายเทคนะครับ ขายอุปกรณ์ไอทีและมือถือนะครับ ผมยินดีกับชาวเชียงรายมากๆเลยครับ ในวันนี้ที่ได้โอกาสนะครับ จะได้ร่วมงานเจ้าสลาลอมกับ Toyota Hilux Revo ดี แซด Edition ตัวใหม่ล่าสุดครับด้านนี้ขอเชิญเชิญคนเชียงรายนะครับ ไปทดลองขับแล้วก็ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ การแข่งขันเจ้าสลาลอมจะเป็นลักษณะการแข่งขัน แบบสลาลอมนะฮะจะมีไพลอนวาง ให้เราขับขี่เข้าไพลอนซ้ายขวาซ้ายขวาซิกแซกอย่างนี้ จากที่เราเคยขับรถต่างๆมาในท้องตลาดปัจจุบันที่มีช่วงล่างที่ดีขึ้นนะครับ ในรุ่น Hilux Revo ดี แซด Edition นะฮะกับช่วงล่าง จี อาร์ Sport รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะคุณจะเข้าช่วงล่างได้แน่นขึ้น นิ่มขึ้น และความสามารถในการขับขี่ที่เรารู้สึกว่าเรามีอยู่แล้วนั่นนะฮะคุณจะได้รับรู้ความประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ดียิ่งกว่าที่เคยสัมผัสมาครับ ที่ศูนย์โตโยต้าเชียงรายนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ อย่าพลาดเลยนะครับในในงานวันนี้นะครับคุณจะได้ร่วมการแข่งขันนะครับ เจ้าสลาลอมเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายได้รับเงินรางวัลและมีโอกาสที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่กรุงเทพครับ เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ครับที่ศูนย์โตโยต้าเชียงรายครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ